สวัสดีครับ เรามาฟังเพลงกัน น่าหัววะ
เฮ้ยแค่โสดดีไหมหรือเพลงอะไรแล้วแต่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอขอนึกก่อนนะ นะ นี่นะครับ เรามาดูกัน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหน้าหนาวให้เอาหน่อยดิ ใช้นี้แล้วกัน
เฮ้ยเขาตายเพราะปืนกากทั้งนั้นอ่ะว่าไหม
อืม
รู้สึกมันแปลก
มันแปลก
มันแปลกดีป่ะ
เด็กช้าหน่อยกาก เอ้ย
เฮ้ยทำไม
เน็ต
ตายตั้งสิบแล้วอ่ะไม่เคยชนะเลย อะไรวะแม่งโปรป่ะวะ ถ้าโปรจริงมึงก็บอกมา
อืม เงียบหน่อยเงียบหน่อยอร่อยแน่
เออเฮือตายนะครับ
ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้ง
โอ้โหฟังไป
ที่เธอไม่รู้
หน้าหนาวให้แล้วเว้ย
ฝันกลางวันด้วยกัน
หนังหน้าเหม็นเหรอ
ดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหาย
ฮัลโหลครับแม่
กลับเร็วๆฝนจะตก
ครับแค่นี้ครับรีบกลับแล้ว เอ็มบาย
อืม
ชาติหน้าเจอกันเอ้ยบาย เอ้ยเฟรมเฟรมเดี๋ยวเฟรมสร้างเซิร์ฟเลย